ตึงตึงตะดึงตะดึงไปต่อครับผม โดนดาวเสาร์ โดนดาวเสาร์อีกแล้ว ครับ แกล้งตัวเองก็เป็น นั่นไง โอ้โห ลองวนมาตั้งรอบหนึ่ง เขารอบไปแล้ว6คนครับ41คน พุ่ง โดดด้วยอ่ะโดดด้วยไม่รู้ช่วยหรือเปล่าแต่โดดไว้ก่อน อ้าวโดน เลือก โดน ไม่รู้จะบอกโดนเบียดก็ใช่อะนะ อ่ะหลบ ลูกบอลครับกระโดดที่สูงมีน้องแรดตัวเดียว สบายใจ ตัวเลือกไม่ใช่เราแน่นอนที่จะผิดอ่ะ ไม่มีคนโดดลงไปอีกแล้วนะครับ อยู่ดีๆก็โดดลงไปงงเหมือนกัน เอ้ยมีกระโดดลงไปแล้วเกาะได้ครับเกือบตกนะเมื่อกี้ ดึงไม่เอาไม่เอาไม่รีบไม่รีบใครไปว่างไปก่อนเลย ใครรีบไปก่อนครับผมไม่รีบ โอเคครับ อุ้ยเกือบ ไปแล้วน้องหุ่นตามตีนะครับปุ้ง อุ้ยเกือบไปคนนี้ เราไปก่อนครับแต่เราไม่รีบครับไม่รีบไปไม่รีบไป พี่อย่าตามมาตีผมสิ มาก่อนโดนไล่นะครับผมมาก่อนโดนไล่ โอ้โหโดนไล่อยู่คนเดียวเนี่ยแหละ โอเคครับพ้นระยะแล้วอ่ะเข้าไป เข้ารอบ5คนครับผม Jump Showdown รอบชิงชนะเลิศครับ มีพัดลมด้วย ลวงไป2อันแล้วมั้งครับ อันเดียวอยู่ อันไหนจะหล่นต่อไปครับ อันโน้นครับผม ล่วงไปอีกหนึ่งครับ นายอยู่กับสมานฉันท์นะนายอย่าดึงนะ อยู่กันด้วยฝีมือแน่แน่แน่เตรียมดึง นายเตรียมดึงเราเลยใช่ไหมน่ะ นายอยู่ไม่สมานฉันท์เลยอะ เขาน่าจะรอจังหวะที่เราเผลอนะครับแล้วก็จะแบบดึงอะไรเงี้ย อุ้ยเกือบ อย่าเข้ามานะนาย ได้แชมป์ เขาดึงเราอีกแล้วครับแล้วเราก็ได้แชมป์ครับผม